อ้าวโอ้โหคุณวัดแม่คุณนี่ดูแลรถดีจริงๆเลยนะ
ครับผมรักรถคันนี้มากเลยครับ
สวยนะรถคันนี้สวยผมชอบจริงๆเลยเออซื้อต่อได้ไหมขอซื้อต่อได้ไหม
โอ้ยไม่ได้แล้วครับผมรักรถคันนี้ผมไม่ขายแล้วฮะ
นะเราเพื่อนบ้านกันขายผมเถอะผมชอบจริงๆ
ไม่ขายครับ
เพื่อนกันขายเถอะกันเอง
ไม่ขาย
นะขายเถอะขายเถอะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเมื่อวานน่ะมีคนมาขอซื้อรถคันนี้สามแสนผมยังไม่ขายเลยครับ
ผมให้ห้าแสน
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวคุณวัดใจเย็นใจเย็นผมรู้ว่าคุณโกรธอย่าเพิ่งโมโหแต่เราเพื่อนกันเพื่อนกันเอาไม่ขายก็ไม่ขาย
ผมขายผมขาย ตั้งห้าแสนใครจะไม่ขายจะบ้าไงเดี๋ยวไปเติมน้ำมันให้ ห้าแสนห้าแสนแหมสบายใจเออ เบรกเบรก ตาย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 เออตายเลยตายเลย โอ้ ไม่ต้องตกใจห้าแสนเดี๋ยวสามวันประกันเคลมให้ทำจิ๊บจิ๊บ
โอ้ยไอ้บ้า ใครจะไปซื้อ
อ๋อ
ไม่เอาแล้ว
เอาได้บอกเพื่อนกันเนี่ย
ใครเพื่อนแกโอ้ยไม่ซื้อไม่ซื้อ
ตายแล้วทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย หรือว่ารถมันรู้วะว่าเรากำลังจะขายมัน ขับ
วัดรักและผูกพันกับรถคันนี้มากแต่พอจะขายกลับเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ไม่ต้องห่วงซ่อมเรียบร้อยแล้วอย่างกิ๊บเลยนี่กิ๊บกิ๊บเลย
แล้วตกลงขายว่า
เอาขาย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 แน่นอนขายแน่นอนโจโจโจเฮ้ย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 
ตกลงจะขายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเออ ไม่รู้เป็นอะไรเครื่องมันสะดุดว่ะสงสัยต้องซ่อมก่อนนะผมขายไม่ได้เลยว่ะ
เฮ้ย ตกลงไม่ขายนะ
เอ้ยแต่เอ้ยแต่เครื่องมันก็เดินดีนะเนี่ยเฮ้ยขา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 ยดีกว่าขายกันแล้วกันว่ะ เฮ้ยไอ้นี่ เอ็งรู้เรื่องเหรอเนี่ย
เฮ้ยตกลงยังไงวะเนี่ย
ตกลงไม่ขายแล้ววะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ถ้าทางรถมันไม่อยากจะให้ข้าขายว่ะ
ในที่สุดวันนี้วัดก็ยังขายรถไม่ได้แต่วัดก็ยังพยายามขายรถคันนี้อยู่
แค่แจ่มมากโอ้โหเฮ้ยตกลงเองขายนะ
นี่มานี่มานี่มานี่ โอ้มามานี่
อะไรของเองวะเนี่ย ตกลงเองขายนะ
เฮ้ยเบาๆดิ
เบาทำไมเนี่ยเองขโมยรถมาปะเนี่ย
ไม่ได้ขโมยรถ
ไม่ได้ขโมยแล้วเองกลัวใครได้ยินวะ
กูกูมันมันมันเนี่ย ใครวะ รถ ฮะ มึงบ้าปะเนี่ยกลัวรถได้ยินว่าขายโอ้รถมันไม่มีชีวิตได้ยินรถจะเป็นอะไร กูเอางี้แล้วกันข้าพูดเลยแล้วกัน
เออให้ให้ให้
ไอ้รถให้ข้าเลยซื้อเองแล้วเขาได้ตกลงขายข้าแล้วข้าซื้อเองเรียบร้อยแล้วเองมีอะไรเปล่าฮะ เฮ้ยกูอะไรไปแล้ววะกูอะไรไปแล้ววะ โอ้ยเห็นไหม ข้าบอกแล้วว่าอย่าพูดให้มันได้ยินว่าขายว่าขายโอ้ยซื้อยังไงป้าเออพังไปตั้งแถบเลยใครจะไปซื้อไม่ซื้อเว้ยโอ้โหเฮ้ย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 รถ เฮ้ยเฮ้ย
อะไรของคุณเนี่ยทำไมต้องให้ผมมาหาด้วยผมเป็นคนซื้อรถนะคุณต้องบริการผมสิ
โอ้ยไม่ได้ครับผมเนี่ยเป็นคนถือเคล็ดคือรถผมเนี่ยเวลาขายใครไปปั๊บเนี่ยขับออกไปจะเกิดอุบัติเหตุทุกทีเลยเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะฮะพอเข้าเขตบ้านผมปั๊บเนี่ยห้ามพูดเรื่องการซื้อขายกันเลย
เอ้าแล้วจะคุยรู้เรื่องได้ยังไงเนี่ย
นี่ไง
ฮะ
อ้าว
อะไรของคุณเนี่ย
มีอะไรก็เขียนลงกระดาน โอเคไหม
โอเค
รถโอเคไหม
โอเคครับ
ตกลงซื้อไหม
รถคุณ รถเยี่ยม
เยี่ยมก็จ่ายตังมา
โอเค
ขอบคุณมาก
ไปก่อนนะ
โชคดี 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 โอ้ยโอ้ยโล่งแล้วโว้ยในที่สุดข้าขายเองได้ทีจะได้หมดเรื่องหมดราวข้าได้ทีหนึ่ง <laughs> สบายใจเฮ้อ อย่าบอกนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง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 ขายแล้ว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  เดี๋ยว สวยจังเรา
คุณพระช่วย พอรู้ตัวว่าโดนขายก็ชนเลย นี่เป็นเพราะอะไร หรือรถคันนี้จะรู้เรื่องจริงๆ หรือเป็นแค่เหตุบังเอิญ หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย